กิมบริด
กินไปกินแค่
สายกิมลี
สายกิมกิมสกิม
กินโต๊ะ
กิมไข่เต้าเลยไข่เต้า
ขนมปังไข่แดง
ชอบกางเกงขายาวไนกี้สุดๆนะ
ตัวนี้ใส่แล้วหล่อ ตัวนี้ใส่แล้วหล่อ
แต่หล่อด้วยแล้วก็ได้เหนือด้วย
ได้เหนือด้วย
ไม่ดีเลย ไม่มีตัวนี้
มีมีเหรอ
จริงๆผมว่ามาเพราะเสื้อตัวนี้ใส่ใส่
พี่ไม่มี
เซ็ตนะโอ้ยเฟียว
โอ้โหอย่างฟิว
วันนี้รู้สึกกล้ามจะขึ้นปวดตัว
ฟิวไง
แค่ถึงปวด
คนกี้ให้เปรี้ยวต่อยสามหมัดมีเหตุผลข้างละสามหมัดไม่บอก ปักปักปักโอ้โหมันจะท้อง
วันนี้เบิร์นหน้าท้องหายหมดเลยอ่ะ
ข้างละหมัด
ไหนเขาเปรี้ยว
เปรี้ยว
ไล่เอาเลยเป็น
โอ้ยพี่เปรี้ยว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 สามหมัด
สามทีใหญ่
เนี่ยผมที่เปรี้ยวต่อยเนี่ย
แรงเกิน
สามหมัด
บ่อย บ่อยแข็ง
ๆอันนี้เก่ง
แรงแรงเขาบิดเด็กดีอ่ะเหมาะดีเลยโอ้โห
มีรอยแดง
เฮ้ยอันนี้อันนี้หัวใจ
เบื่อการเล่นแบบนี้จริง ไม่ไม่ไม่อยู่เรียนตอนมอลูกเคยเล่นกับเพื่อนเออเก่งไหลปล่อยเที่ยงเป็นลูก ลูกหมัดเลย
ขึ้น
มันขึ้นมันขึ้นทั้งวัน
ขึ้นมาเลย
สามวัน
บวม
แรงเลย
เป็นรอยรอยหมัดอย่างนั้นเลย
เฮ้ยมันทำให้ขึ้นเลยตอนซิทอัพอ่ะคืออะไรที่เกี่ยว
ต้องกินโก้ คอยเอียง
ไม่เหลือวัน
เอ้ยของไทยไม่ใช่
ชัดเจน
เสียกันตลอดเวลา
ไม่เกี่ยวนะแต่รอย
ซื้อกับสิง
มันนั้นแสดงว่าต้องกลับมา
ก็คมกันขอเป็นเจ้าป่า แต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
เดี๋ยวกางเกง
กัน
ได้เพลงดังกลัว
เธอและฉัน อันที่จริง เราเราเราก็มีหัวใจ